เจ็ดกฎแห่งความสำเร็จที่คุณจะต้องมี กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งความเชื่อ อะไรที่เราเชื่อและเรารู้สึก สิ่งนั้นจะกลายเป็นจริงขึ้นมา หากตัวเราต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือต้องการความสำเร็จ เราจะต้องเชื่อก่อนครับว่า เราสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ เพราะวันนี้ถ้าเราไม่สามารถเชื่อแล้วว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ ตัวคุณเองก็จะไม่สามารถทำสิ่งนั้นขึ้นมาได้ครับ เพราะเหตุอะไรเราถึงมีความเชื่อว่าตัวเราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ในอดีตของคุณหรือเปล่าครับ ที่คุณเคยโดนปลูกฝังมาว่า อย่าทำแบบนี้เพราะมันจะไม่ดี หรือคุณอาจจะฟังจากสื่อต่างๆ ที่บอกว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จหรือมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าครับ หรือการที่ตัวเราเสพข้อมูลข่าวสาร จนเรารู้สึกว่าตัวเราไม่คู่ควรกับความสำเร็จ เพราะสิ่งนี้เองครับ ความเชื่อจะกำหนดอนาคตของตัวคุณครับ ว่าคุณจะมีชีวิตแบบไหน แต่วันนี้ถ้าคุณสามารถสร้างความเชื่อของคุณขึ้นมาใหม่ได้ ด้วยการที่ตัวคุณฝึกคิดบวกเพิ่มมากยิ่งขึ้น คอยปรึกษาข้อมูลกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือมีไอเดียดีๆ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเติบโต วิธีนี้ครับก็สามารถทำให้ความเชื่อของคุณมันแข็งแกร่งได้ กฎข้อที่สอง กฎแห่งความคาดหวัง หลายๆคนในที่นี้ครับ คาดหวังว่าตัวเองอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ทำไมตัวเราถึงคาดหวังแล้วรู้สึกผิดหวังครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นประสบการณ์ในอดีตของตัวคุณที่คุณคาดหวังไว้สูงมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นครับ การที่ตัวเราคาดหวังอะไรแล้วก็ตาม เราต้องกลับไปทบทวนความเชื่อของตัวเราก่อนว่า สิ่งที่เราเชื่อเรามีความเชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับ การที่ตัวเราคาดหวังว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่การกระทำหรือความเชื่อของเรามันสวนทางกัน ตัวคุณก็ไม่สามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณใช้กฎแห่งความคาดหวัง คุณต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อของคุณ เชื่อว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆบำรุงเลี้ยงความคาดหวังนี้ไว้ ด้วยการที่คุณลงมือทำ ถ้าวันนี้เรามีความเชื่อและเราก็คาดหวัง แต่เราไม่ลงมือทำครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาในทิศทางเชิงลบเหมือนเดิมเลยครับ แต่คุณคงเคยได้ยินครับว่า ถ้าวันนี้เราไม่คาดหวังสิ่งไหน เราก็จะไม่ต้องผิดหวังจากสิ่งนั้นครับ ซึ่งนี่ผมก็ไม่เถียงครับ แต่มันนั่นอาจจะเป็นทัศนคติเชิงลบไปหน่อยครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจงคาดหวังจากการกระทำของคุณ เพราะถ้าคุณไม่คาดหวังว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น หรือมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ชีวิตของคุณก็จะอยู่ที่เดิมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยครับ เราควรใส่ทัศนคติเชิงบวกไปด้วย เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็มีนิสัยคาดหวัง แต่คาดหวังในเชิงบวกด้วยครับ ว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขากำหนดชีวิตของเขา มันจะต้องออกมาดีอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กฎข้อที่สาม กฎแรงดึงดูดครับ ทุกๆคนในที่นี้ชอบกฎแรงดึงดูดครับ ผมเองก็ชอบกฎแรงดึงดูดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องปรับตัวของคุณเอง ให้เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดของคนประสบความสำเร็จด้วยครับ คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างไรครับ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวของคุณเองก่อน แต่หลายๆครั้งครับที่ตัวเราไม่สามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ประสบความสำเร็จเลยก็คือ ตัวเราไม่เชื่อและตัวเราไม่ได้รู้สึกกับสิ่งนั้นจริงๆครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถหาเงินได้ คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับเงิน และสิ่งนี้เองครับ มันทำให้ตัวคุณไปดึงดูดการขาดแคลน นั่นก็คือการที่คุณไม่มีเงินนั่นเองครับ แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ในชีวิตจริงตอนนี้ของคุณอาจจะยังไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ครับ คุณอาจจะยังมีปัญหาด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณอยากใช้กฎแรงดึงดูด คุณต้องเชื่อก่อนเลยครับว่า คุณสามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้ ถ้าวันนี้คุณอยากดึงดูดเงินหรือความสัมพันธ์ที่ดี คุณจะต้องเริ่มต้นจากตัวของคุณเองครับ คุณจะต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกดีๆ ไม่ว่าจะเป็นกับเงินหรือความสัมพันธ์กับแฟนของคุณ หรือคนรอบข้าง เพราะถ้าวันนี้คุณรู้สึกดี คุณอารมณ์ดี คุณจะสามารถสร้างความสุขเล็กๆให้กับใครสักคนหนึ่ง และความสุขนั้นครับ มันก็จะสะท้อนกลับมาหาตัวคุณ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ครับ แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวคุณเองได้ครับ กฎข้อที่สี่ กฎแห่งการโฟกัส สมองของตัวเราครับ มันไม่สามารถรับรู้ได้เลยครับว่าสิ่งไหนที่เกิดขึ้นกับตัวเราเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องเท็จ มีแต่ตัวเรานั่นแหละครับ ที่สร้างภาพมายาขึ้นมาในหัว และบอกว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้ไม่ดี และตัวเราก็ไปโฟกัสกับเรื่องที่ตัวเราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นจริงๆครับ ถ้าหากวันนี้คุณต้องการสิ่งไหน เช่นบ้าน เช่นรถ เช่นเงิน ขอให้คุณโฟกัสไปสิ่งนั้นครับ หรือการเติบโตของตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง ด้านความคิด ด้านสุขภาพ คุณจงโฟกัสไปสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตของตัวคุณ และสมองมันจะหาวิธีว่าตัวเราจะได้สิ่งนั้นมาได้อย่างไร แต่คนส่วนใหญ่ครับ มักโฟกัสไปกับสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการจริงๆ วันนี้จะเอาเงินไหนไปรับประทานอาหาร วันนี้จะเอาเงินไหนไปใช้หนี้ สิ่งนั้นมันก็ยิ่งเติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ กฎแห่งการโฟกัสทำงานง่ายมากเลยครับ ถ้าวันนี้คุณให้ความสนใจในเรื่องไหน เรื่องนั้นมันจะขยายและเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ คุณสนใจด้านลบ ชีวิตของคุณก็จะเจอแต่ด้านลบครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจในเรื่องที่คุณต้องการเติบโต คุณก็จะได้ความเติบโตมาครับ กฎข้อที่ห้า กฎแห่งการชดเชย ถ้าหากวันนี้ตัวเราต้องการประสบการณ์ที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเรา เราจะต้องใช้จิตใต้สำนึกของตัวเราจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์ที่ดีอยู่เสมอ แน่นอนครับในแต่ละวันเรามีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเรา ถ้าตัวเราอยากมีความสุข เราอาจจะใช้กฎแห่งการทดแทนก็ได้ครับ นั่นก็คือการที่ตัวเราโฟกัสแต่เรื่องที่มีความสุขเท่านั้น ส่วนไหนที่มันทำให้เราไม่มีความสุขหรือเราลำบากใจ เราก็สามารถตัดสิ่งนั้นออกจากชีวิตของตัวเราได้ครับ นั่นก็คือการที่ตัวเราเอาความสุขเข้ามาทดแทนความทุกข์นั่นเองครับ กฎข้อที่หก กฎแห่งการทำซ้ำ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือสร้างนิสัยที่ดีขึ้นมา เราจะต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆอยู่เสมอครับ ในวันแรกที่เราลงมือทำอะไรสักอย่าง เราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่เก่ง หรือเรายังไม่เชี่ยวชาญมากพอ เพราะฉะนั้นครับ เราค่อยๆทำสิ่งนี้ซ้ำๆ เช่นตัวคุณอยากจะสร้างนิสัยรักการอ่าน แต่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยครับ วันแรกคุณอาจจะอ่านหนังสือสักบรรทัดหนึ่งหรือสองบรรทัดก็ได้ครับ แล้วค่อยๆทำนิสัยนี้ซ้ำๆ จนคุณเคยชิน และมันเป็นนิสัยใหม่ของตัวคุณครับ
กฎข้อที่เจ็ด กฎแห่งการผ่อนคลาย การทำงานของจิตใจของเรานั้นต้องใช้ความผ่อนคลาย ถ้าหากวันนี้เราบังคับจิตใจของตัวเราให้เกิดความเครียด เราจะไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้เลยครับ เพราะจิตใจของตัวเราหรือสมองของเรานั้นชอบความสนุกสนานครับ และการที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จได้ เราก็ไม่สามารถเอาความเครียดไปสร้างความสำเร็จได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความผ่อนคลายให้กับตัวเรา และวันนี้ใครเก็ตมากขึ้นพิมพ์คำว่าเก็ตมากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเนส สวัสดีครับ